สรุปงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอหนองแสง วันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง นางสาวอินทิพรท่าน้ำเที่ยง ครูกศน ตำบลและนางทัศวรรณกมลละครครูสรช เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานโปรแกรมระบบ ซี สมาร์ท สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบ้านเชียง ชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสงมอบหมายให้คณะครูจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ โดยนำศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนให้กลุ่มสนใจได้มาฝึกอบรมเช่น การทำสลัดโรล การทำแซนด์วิช การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า การทำกาแฟโบราณ การทำกล้วยฉาบ การทำแหนมหมู การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การสานมาคาเม่ กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพระยะสั้น เช่นผ้าพันคอจากไหมพรมและช่างมุงหลังคา กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เช่นผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายให้นางสาวอุสนาเจริญรัชพัฒน์ บรรณารักษ์ และนางสาวอุไรรักทัพสมบัติครูสรช นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัด โดยมีนายชินกร คอังกุผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงาน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอุดรธานี
เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
วันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแสง
นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองแสง
ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร
จังหวัดอุดรธานี
ระดับอำเภอหนองแสงมอบหมายให้นางสาวอุสนาเจริญรัชพัฒน์
สมเด็จพระกนิษฐาธิ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
บรรณารักษ์ ดำเนินการทำคลิปวีดิทัศน์
สยามบรมราชกุมารี
ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ
พระ การอ่าน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศ
ได้รับอวอร์ดชนะเลิศอันดับสอง
เรียนเพราะเรา
ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายให้คณะครูนำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ สอง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียน เอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร ครั้งที่ แปด อีสานดอลลี่เกม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏ และสนามกีฬากลางจังหวัดสกลนคร